เป็นไปได้บ่ กำลังมานี่ กำลังมา
เขาสิเอา เขาสิจับเอาเด้
ฮะ
บ่มีใบขับขี่
บ่มีใบขับขี่เขาจะจับแล้วนะ
เขาไม่จับคนแก่ ใบขับขี่เขาทำ เขาไม่ทำให้ คนแก่เขาไม่ทำให้
แค่นั้น
รู้ไหม ไปขอใบขับขี่เขาก็ไม่ทำ คน 70-80 ปีแล้วเขาไม่ทำให้ ขี่ไปได้เลย
เป็นยังไง
อะไรอะ เอาไหมอ่ะ ทำให้ไฟไหม้หม้อข้าวสิ ฮะ
ข้าวจี่
ข้าวจี่ เฮ็ดข้าวจี่
เฮ็ดข้าวจี่พะนะ เฮ็ดข้าวจี่พะนะ เอา เอา ไปไปไว้แล้ว
ปิดไปล่ะ
อะไรนะ ฮะ
ว่าไง ทำอะไรกินข้าวอ่ะ
บ่
ข้าวยัง
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้ ตาสิมารับติ
ฮะ
ตาสิมารับติ
พูดไปเฉยๆ ไปไม่ได้หรอก คนแก่ไม่มีกำลัง ตาไม่ดี
ว่าแล้ว อยากกินหยังบ่
อยากกินปลาหมึกสดๆ ลวกใส่น้ำร้อน แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มกิน
โอเคครับ
นะ
โอเคครับ
เอ้ย เอ้ย เพิ่นเห็นในติ๊กต็อก เพิ่นเห็นบักกะเสียดีกว่ากินในติ๊กต็อกแหม มันจุ่มๆ แล้วมันก็ดูดกินแหม
ตาเล่นติ๊กต็อกนำติ
แต่ว่ามันคลิปมันแล้ว
อยากกินแซลมอนบ่
เอ้ย
ปลาแซลมอน
บ่อยากปลาแซลมอน
อยากกินปูบ่
อยากปลาหมึกตัวขาวงามนะ
หมึกกระดอง
นี่ก็ได้ หมึกธรรมดา หมึกกล้วย หมึกเจ้ น้ำร้อนปูลงเฮ็ดน้ำแหลกลงไป ยำกินมาเลยกับข้าว
เป็นตาอยากคัก
ฮะ
เป็นตาอยากคักเนาะ
ตาอยากครับ เออ
อะไรนะ อีกบ่
อยากยังวะเนี่ย เงาหอยยังล่ะหอยยังล่ะ
หอยเก็บตามหน้า
อืม
หอยแมงภู่
แต่ที่มันบ่มีอยู่บ้านเฮาอ่ะอยาก
หอยแมงภู่เอ้ยหอยเชอรี่
หอยหวาน
มีอยู่หอยเชอรี่บ้านเฮาหอยยังล่ะ
หอยนางรม
หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ หอยยังล่ะ
หอยนางรมตัวใหญ่ๆอ่ะ
หอย
ตัวใหญ่ๆ
หอยยังที่เขาผัดเต้น ทับทิมเลยทับทิมไปไหนก็ไม่เห็น
หนีไปใส่บุหู
ล้างจาน
ฮะ ทำอะไรอยู่
หนีไปใส่บุหู